เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Lancer นะครับ โฉมท้ายเบนซ์ เอาไปใช้งานคุ้มๆเลยกับราคาย่อมเยาเพียง 27,500 บาทเท่านั้นเอง ราคาจักรยานเลยนะครับ เครื่องดีเกียร์ออโต้น้ำมันล้วน แอร์เย็นๆ นั่งสบายๆครับ ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องตากฝน รถจอดไว้นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้เลยจะขายนะครับ ก็ไปใช้ต่อคุ้มๆราคานี้ครับ มีตำหนิตรงด้านหน้าขวานิดหน่อยครับ มีมอไซค์ชน ตัวรถนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาการใช้งานขี่ใช้งานวิ่งทางไกลจ่ายตลาดซื้อกับข้าวได้สบาย ภาษีเพิ่งขาดเล่มเอกสารครบ ไปโอนกันได้เลยครับ ไปทำกันตอนโอนได้ 27,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ นัดดูรถนัดทดลองขับสามารถสายตรงถึงเจ้าของได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ